บางครั้งแล้วการนอนอยู่ที่เกาะก็ดีเหมือนกันนะ เพราะมันห่างไกลจากเชื้อโรค ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ไม่มีเชื้อโรคที่ไหนข้ามมาที่นี่ได้หรอก เพราะงั้นผมก็เลยหนีงานมาที่นี่ยังไงล่ะ และผมหวังว่า บอสจะไม่ดุผมนะ อะฮิอะฮิ
ก่อนเพื่อนๆจะไปดูคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนเพื่อนๆทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็รับชมคลิปใหม่จากผมนะครับ เอาละพวกเราพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆทุกคนกันด้วยนะครับ ผมกลับพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับโจเซฟนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวแล้วก็ให้ข้อมูล map นี้กันนะครับ ซึ่ง map นี้นะฮะเป็น map คนไทยเลยนะครับ ที่มีชื่อว่าเกาะนั่นเองนะครับ เกาะเนี่ยจะเป็นแบบแนวหาเพื่อนพูดคุยนะครับ ไม่มี roleplay ไม่มีอาชีพ ไม่มี boombox นะครับ ไม่โนหูแน่นอนนะ แต่ว่า skill ปากคนไทยนะครับ skill การพูด skill การด่ามันก็เท่าเดิมนะครับ คนไทยก็ยังด่ากันอยู่ทุกวันนะครับ โอเคนะครับ เราจะไม่ว่าอะไรเรื่องนั้นนะครับ เพราะว่า community ของไทยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เกมไหนก็มีภาษาไทยก็ด่ากันหมดเลยนะครับ เกมไหนมีภาษาไทยก็โดนหมดเลยนะครับ โอเค เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ เราจะไปเรื่องอื่นกันเลย ก็คือ แบบนี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็นสาม section ใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงบ้านนะฮะบ้านเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่หลังนะครับ จะมีหลังหนึ่งที่ถูกล็อกไว้นะครับ แล้วก็ต้องใช้รหัส อันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงทีหลังนะครับ section ต่อไปนะครับ เป็น section ตรงชายหาดนะครับ จะมีบาร์นะครับ บาร์จำไว้นะ มีบาร์นะ บาร์มีสองชั้นนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้นะฮะ ที่จะนั่งตรงหาดทรายนะครับ นั่งหันหน้าออกไปด้านนอกเนาะ นั่งรับบรรยากาศนะครับ section ต่อไปนะครับ เป็น section ประภาคารครับ ที่จะอยู่สีแดงฝั่งนู้นนะครับคุณผู้ชมนะฝั่งนู้นนะครับ ประภาคารนะครับ เราจะมาเริ่มที่ตัวบ้านกันเลยครับ เกิดมานะครับ เราจะอยู่ตรงฝั่งน้ำตกตรงนี้นะครับผม อ่า ในตัวบ้านนี้มีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกันเลย นี่นะฮะ มียีอยู่นะครับ ก็จะเป็นมีมในตำนานนะฮะ ยีนะครับ ที่เป็นมีมไดโนเสาร์นะครับ ออกมาพูดว่า ยี อย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีหน้ายิ้มนะครับของ Roblox นะฮะ โอเค ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมีน้องยีน้อยนะครับผม นี่น้องยีน้อยนะฮะ ก็ยืนยี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเมคอัพนะฮะของผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีหูน้องแมว นี่ผมชอบแมวมากเลย มีกระบองเพชรด้วยนะฮะ ตรงนี้นอนได้ครับผม อ่า นอนได้นะฮะผม ตรงนี้ก็นั่งได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้นั่งไม่ได้นะ โอเคนะครับ คุณผู้ชม เราจะไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือบ้านหลังที่สองนั่นเอง บ้านหลังที่สองนะครับ ก็จะมีทีวีเดสปาซิโต้นะครับ มีเดสปาซิโต้น้อยนะครับ มีเดสปาซิโต้น้อยเหมือนกันนะครับ มีโซเดสปาซิโต้นะครับ โซนิกเดสปาซิโต้นั่นแหละ มีถังขยะนูบนะครับ แล้วก็มี Giant Enemy Spider
The giant enemy spider.
โอเคไม่ get ช่างมันนะครับ ผมก็เล่นมุกนั่นแหละ พอขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเจอเอ่อ
ทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรเสียอย่าง วันนี้มีเราเคียงข้าง อุปสรรคก็ไร้ความหมาย
อุ๊ยไม่พูดดีกว่านะครับ เดี๋ยวช่องบินนะฮะ โอเค แล้วก็มาดูตรงนี้แทนนะครับ ก็จะมีที่นอนนะครับสองที่นะฮะให้เราได้นอนนะครับ แล้วก็มีที่นอนตรงกลางนะครับ โอ้โห แม่งโคตรรวยเลยนอนพ่อแม่ลูกเลยนะฮะสามคนอย่างนี้นะครับ โคตรเท่เลยนะ นี่ก็นอนแบบนั่งเป็นบอสเลยนะฮะ แหม่สุดเท่จริงๆนะฮะ โอเคนะครับ ถัดต่อไปนะครับ เป็นบ้านหลังที่สามนั่นเองนะฮะ บ้านหลังที่สามตรงนี้นะครับ ก็จะมีทีวีซีรีส์เรื่อง The Last Gas นะครับ เป็นแอนิเมชันของ Roblox นะครับ คล้ายๆ The Movie กันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ถัดต่อไปนะครับ จะมีเก้าอี้ให้นั่งหลายแบบเลยนะครับ นี่จะเป็นแบบนอนก็มีแบบนั่งก็มีนะครับ นั่งข้างบนนะฮะ นอนซิทอัพก็มีนะครับ โอ้โห สร้างซิกแพคกันมันเลยทีนี้แล้วข้างล่างนะครับ ก็จะมีน้องนูบนะ ยืนยกมือถือแขนอยู่นะครับ แบบเฮ้ยช่วยด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เป็นติดเกาะเลยนะ <laughs> ก็เหมือนที่เราติดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีนี่นะฮะ นี่หนังสือนะครับ ให้เราได้อ่านนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ คือเตียงนี้นอนไม่ได้นะครับ ผมบอกไว้เลย เตียงนี้นอนไม่ได้นะฮะ อ่ะ นอนไม่ได้นะ โอเค ก็มีนาฬิกาปลุกจัด detail สวยดีครับ เหมือนโต๊ะทั่วไปนะครับ คล้ายๆโต๊ะที่ที่บ้านผมเลย ก็จะมีนาฬิกาอย่างเงี้ย ก็จะมีเทียนหอมด้วยนะครับ ก็จุดไว้ในห้องเฉยๆนะ แต่ว่าผมไม่กล้าจุดในห้องไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้ก็คอมก็พังไปด้วย หมดไปหลายแสนเลยเป็นเงี้ย โอเคนะครับ วิธีการเข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะมีคนพิมพ์ว่ายีนะครับ เป็นรหัสโค้ดเมื่อกี้ที่เป็นกระดาษด้านบนครับ พิมพ์ว่ายีตัวใหญ่นะครับ อย่าพิมพ์ตัวเล็ก โอเค ก็จะมีคนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะถามว่า ฮัลโหล นายเข้ามาที่นี่ได้ยังไงน่ะ อุ้ย ภาษาอังกฤษดีจังเลย มันบอกว่ามีความลับอยู่ที่นี่น่ะ แต่ว่าเราไม่มีนะ อะไรน่ะ ทำไมถึงไม่มีล่ะ นี่มันบ้านของฉันและบ้านของเพื่อนฉันไงล่ะ เอ้า แล้วทำไมต้องใช้โค้ดอะไรอย่างนั้นล่ะ อ๋อ โค้ดมันก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านนั่นแหละ โอ้ ยังไงก็ตามขอบคุณนะที่มาเล่นเกมนี้น่ะ เขาจะรู้ไหมว่าผมเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย เขาไม่รู้ตัวหรอก เราต้องรู้สักวันหนึ่ง ผมจะดัง ละเล่นละเล่นละเล่น ฮัลโหล ไอ้มันใครน่ะ ฉันเป็นผู้ช่วยพัฒนาเกมนี้น่ะ อืม ที่นี่ก็ดูสวยดีนะ โอ้ ขอบคุณมากเลย ตรงนี้ก็จะมีน้องหมาดอทเฮ้ย ผมชอบมากเลย น้องดอทแบบ ตัวอ้วนๆอ่ะ ตัวอ้วนๆ อ้วนๆ อ้วนอ้วน เออ ติดภาษาวัยรุ่นเกินไปละ ก็มีโดมินัสด้านบนนะครับ โดมินัส เป็นโดมินัสของ key ของ Jailbreak นะ เป็นการหาย key ของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็โดมินัสทองนะฮะ แล้วก็มีถุงมือธานอสด้วยนะครับ โคตรเท่เลย แต่ว่าด้านบนนะครับ จะมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ creeper นะฮะ มีมแบกโลงนะครับ มายันโคโรนาเลยนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับที่เดี๋ยวนะ ฉันบอกไปตอนต้นคลิปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอยู่ที่นี่เนี่ย เราจะไม่เจอโคโรนาไวรัส แก บาขึ้นนะโอเคนะครับ ก็จะมีน้องยีด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ย อัปเดตเกมนี้ด้วยนะ อ่า ขอบคุณที่เล่นเกมนี้นะครับ อืมโคโรดิโอดา แล้วก็ช่อง Thanks for watching นะครับ พี่โบ๊ทก็มานะครับ ก็มีโรโลลาดาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ <laughs> ก็มีน้อง อ่า ปลาปลากระเป้านะครับ ที่โดนยัดแครอทเข้าปากนะครับ เป็นมีมนะครับ โอเค เราจะออกจากที่นี่กันดีกว่านะครับ ถ้าต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู section ด้านล่างนะครับ เราจะขอมาดู section ไม่ใช่ section เราขอมาดู Easter egg นะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับผม Easter egg ตรงนี้นะครับ จะเป็นพี่โบท Thanks for watching นะครับ เป็น ไอ ดี เก่ากับ ไอ ดี ใหม่นะครับ เป็นตัวเก่ากับตัวใหม่นั่นแหละนะครับ ตัวเก่าจะย่างมัดเมลโล่อยู่นะครับ โอเค เราไปดูด้านล่างเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น section ที่ผมบอกนะครับ จะเป็นบาร์นะฮะ ซึ่งก็โอเคนะฮะ ชอบ ผมชอบบรรยากาศของมันนะครับ เนื่องจากว่าผมมีโอกาสครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้นั่งที่บาร์นะครับ ของทะเลนะ ก็เป็นบาร์ที่ดีเลยนะครับ ที่จะมีบาร์มันไม่ได้มีแค่เหล้าหรือเบียร์นะฮะ เหมือนที่ทุกคนคิดนะครับ จริงๆแล้วบาร์มันมีนมสดมีอะไรด้วยนะครับ ถ้าเป็นบาร์ของทะเลนะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะเขาจะอยู่เยอะช่วงที่อยู่ทะเลนะครับ มันไม่ได้เหมือนแบบบาร์ที่อยู่ในเมือง ถ้าบาร์ที่อยู่ในเมืองนะฮะ จะมีแต่เบียร์ มีแต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็จะมีเมนูเป็นนมอะไรด้วยนะครับ ถ้ามีเด็กมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นกันครับ แต่ว่าที่นี่จะเป็นเกมเด็กเนาะ แล้วก็อยู่ติดชายหาดด้วยนะครับ เพราะงั้นก็เลยมีชานมไข่มุกยังไงล่ะ แล้วก็ strawberry milkshakes นะฮะ โอเคครับ ไปด้านล่างนะครับ จะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่ผมบอกก่อนเลย อ่า เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ จะเป็น เอ็น พี ซี ขายของนะครับ ก็มีท่านั่งหลายท่าเลยนะครับ นั่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็นั่งทุบโต๊ะเมื่อกี้นะนี่นั่งทุบโต๊ะแบบนี้นะนี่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 เห็นไหม ก็จะมีนั่งอย่างนี้นะเขาไม่ได้วางเก้าอี้ผิดนะ มันนั่งอย่างนี้ถูกแล้วนะครับ เนี่ย นั่งท่านี้นะครับ ผมชอบมากเลยท่านั่งอย่างเงี้ย เออ น่ารักดีนะครับ โอเค อย่างต่อไปนะครับ เป็นชายหาดนะครับ ชายหาดก็ไม่น่าจะมี Easter egg อะไรมากนะครับ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับ คือนั่งเล่น Phantom Force นะครับผม แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะนั่งเล่นแล้ว น่าจะขี้เกียจเล่นมากกว่านะครับ นอนเลยอะ ชิลปัดเลยนะฮะ ก็มีตรงนี้นะครับ เป็นที่นั่งนะฮะ มองไปด้านนอกครับ นี่ครับ Easter egg อย่างหนึ่งนะครับ ลอยได้เลยนะครับ โอ้โห เป็นปรมาจารย์เลยนะคุณผู้ชม ก็อย่างต่อไปนะครับ ผมจะไปดู section ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เราจะว่ายน้ำข้ามทะเลนะครับ ข้ามทวีปไปเลยนะครับคุณผู้ชม เราจะไปดูประภาคารสีแดงนั่นนะครับ ว่ามันมีอะไรนะครับ แต่ว่าครั้งล่าสุดที่ผมไปสำรวจนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ยังหา Easter egg ไม่เจอนะ เพราะว่า ผมไม่เข้าใจคำถามนะครับ อย่าถามว่าทำไมมันถึงลอยอยู่ ทำไมมันถึงลอยอยู่ หรือว่าทำไมมันถึงน้ำท่วม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ why it flood นะฮะ โอเคนะครับ ก็เดินดูรอบๆนะ ตรงนี้นะครับ จะมี animation sit สามสิบเอ็ด อยู่นะครับ ก็คือเขายังทำท่านั่งไม่เสร็จนะครับผม แบบยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่นะ แต่ว่าผมชอบ detail ในตัว map มากเลย ชอบที่ภาษาอังกฤษมัน correction ดีนะครับ แบบ เออ ถ้าคนต่างชาติมาเล่นเขาก็จะเข้าใจไง แต่ว่ามันภาษาอังกฤษที่ correction อ่ะ มันจะอยู่แค่ในห้อง Easter egg ห้องเดียวไม่ได้นะครับ การที่เราจะ correction ให้ฝรั่งเห็นเนี่ย เออ เพราะงั้นก็ทำป้ายทำอะไรด้วยนะครับ ที่จะแบบสอนวิธีเล่นนะแบบนี้ เผื่อเขาแบบเข้ามาปุ๊บไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย ก็พูดอะไรไม่ได้เป็นใบ้เลยนะฮะ คนไทยแม่งก็พิมพ์ภาษาแท็กใส่กันนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ แบบนี้นะครับ เป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่น่าจะรู้สึกดีนะเวลาเล่นน่ะ เออ ให้บรรยากาศดีนะครับ มีเสียงเพลง มีอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าเนี่ยฟังเสียงน้ำทะเลนะ ผมไม่กล้าเอาเสียงเพลงในเกมนี้เข้ามาครับ ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะครับ ถ้าผู้พัฒนามาเห็นคลิปนี้นะครับ ดูจบนะครับ ก็บอกผมด้วยนะ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับว่า เนี่ยเพลงในเกมนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะได้ เออ ดีว่ะ ผมก็เปิดเสียงเพลงปุ๊บ แล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะครับ อัดคลิปไปด้วยนะครับ จะได้มาทำ part สองที่นี้อีกนะครับ ถ้า map มีอะไรอัปเดตเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ว่าเกาะกลางทะเลด้วยนะครับ ถ้าดูจนจบแล้วนะครับ ก็เจอกัน part หน้าทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะติดตามผมนานๆนะครับ ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ แล้วผมไปแล้วนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย